อ้าว
แบบนี้เราจะไปชำระค่าปรับที่อื่น
เมื่อกี้ปรับสองร้อย
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวฟังก่อนนะเราไปชำระค่าปรับที่อื่นมันจะเป็นอัตราค่าปรับกลางที่ตรกำหนดเพราะว่าถ้าเราไปสั่งมาปุ๊บเราต้องไปชำระที่สถานีตำรวจทุกที่ทั่วประเทศ
อ่า อ่า
ธนาคารกรุงไทยแอปกรุงไทยเน็ก พวกนี้จะได้หมดเป๋าตังพวกนี้
อ่า อ่า
ซึ่งมันเป็นอัตราค่าปรับที่เขากำหนดไว้อยู่แล้วนะครับ
เอาแล้วทำไมเสียที่นี่สองร้อย
เพราะว่าพี่สามารถกำหนดรถให้ได้เพราะที่นี่พี่เป็นคนสั่งปรับ
เอา เอาอย่างนี้มันก็ ไอ้นี่เนี่ยมันก็ไม่เท่ากันนะดิพี่
มันไม่เท่ากันครับถ้าเราไปปรับที่อื่นก็คือคนอื่นเขาจะเป็นคนสั่งปรับแล้วนะครับ
เอาได้เดี๋ยวผมไปปรับที่อื่น
ก็รับไปสั่งครับผม
โอเคเดี๋ยวผมขอโพสต์นะ
ด้านข้างนะ ครับผม
โอเค
ชื่ออะไรเนาะเอกพจน์
แล้วใบขับขี่ผมมา
รับคืนครับผม
โอเค อันนี้ด่านที่ไหนอ่ะเนี่ย
โนนศิลาครับ
โอเค ไฟสีแต่มันไม่แสบตานะพี่ ไฟสีก็ไฟธรรมดานะ
มันผิดกฎกระทรวงพี่
อืม
พี่ใช้รถพี่ต้องศึกษากฎหมาย
แต่ เออแต่เสียที่นี่เสียสองร้อย
สวัสดิ์แกสั่งรถให้ครับ
อ๋อไปเสียที่นู่นห้าร้อย โอเค
อะไรขี่ด้วย
อยู่ใช่ไหมอยู่อยู่ไม่ได้ไหม แต่พี่จะผ่านห้องไหนครับ
นี่นะโดนด่านตรวจ เสียที่นี่เสียสองร้อย เสียโรงพักเสียห้าร้อย
ที่ที่เปิดไฟนะ
อ่าได้
เปิดทั้งหมดเลยครับ
เปิดหมดแล้วเนี่ย เนี่ยพี่มันก็เป็นไฟแค่เนี้ย ไฟธรรมดาเลยถ้าเป็นสีแดงก็ธรรมดาเนี่ย ไม่ได้แสบตาเลย อืมดู ไฟก็ไฟธรรมดาไม่ได้ไฟแสบตาด้วย ห้าร้อย เสียหน้าด่านสองร้อยเสีย